สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรจบดีล ลิเวอร์พูลยื่นรอบสุดท้ายล่าเวียตปิดดีลก่อนยูโร หงแดงเดินเกมเร็ว ลิเวอร์พูลครับเดินเกมเร็วยื่นข้อเสนอรอบสุดท้ายหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรปิดดีลฟลอเรียนเวียตดาวรุ่งตัวเก่งเลเวอร์คูเซ่นคาดเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าจะปัดแล้วหลังเข้าใกล้ราคาที่เรียกร้องทางด้านเจ้าตัวรับใช้ทีมชาติเยอรมนีลุยศึกเนชั่นลีกก่อนลุ้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่แอนฟิลด์ในสัปดาห์หน้า ลิเวอร์พูลนะครับยื่นซื้อฟลอเรียนเวียตรอบสุดท้ายที่จำนวนเงินค่าตัวบวก add-on หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรเชื่อเลเวอร์คูเซ่น คงตอบตกลงเพราะได้ระดับใกล้กับที่ต้องการแล้ว บิลนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศเยอรมนีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอรอบสุดท้ายเพื่อขอซื้อตัวฟลอเรนเวียตกองกลางเบเลเวอร์คูเซ่นและคาดว่าทั้งสองสโมสรน่าจะตกลงค่าตัวในดีลนี้กันได้ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยยื่นซื้อมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีที่ค่าตัวบวก add-on จำนวนเงินหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรประมาณ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทแต่โดนเลเวอร์คูเซ่นบอกปัดเนื่องจากต้องการได้ค่าตัวระดับหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่ล่าสุดรายงานเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจะยื่นซื้อดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรอบสุดท้ายที่ค่าตัวบวก add-on จำนวนเงินหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรประมาณ ห้าพันสี่สิบ ล้านบาทและคาดว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะตกลงกันได้ ในเวลานี้เวียนะครับกำลังร่วมทัพทีมชาติเยอรมนีชุดทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกที่เพิ่งพบกับทีมชาติฝรั่งเศสในนัดชิงอันดับที่สามในค่ำคืนที่ผ่านมาและทีมชาติเยอรมนีก็เพิ่งแพ้ไปนะครับทำให้เยอรมนีไม่สามารถคว้าอันดับที่สามมาได้ส่วนผลงานส่วนตัวของฟลอเรนเวียตนะครับไม่ดีเอาเสียเลยนะฮะในค่ำคืนที่ผ่านมาโดยโดนสื่อเยอรมันจวกยับกันเลยทีเดียวส่วนดีลนี้น่าจะตกลงกันได้นะครับแฟนๆรอกันนิดหนึ่งนะฮะน่าจะปิดดีลเรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้หลังจากหมดภารกิจทีมชาติไปแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าจบมหากาพย์สักทีนะฮะ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายหงแดงคลั่งเตรียมทุบคลังหนึ่งร้อยล้านปอนด์ล่าอเล็กซานเดอร์อิซัคคู่หูแดนหน้าในฝันกับฟลอเรนเวียต ทุ่มทุนสร้างยุคใหม่ ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคจากนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลเดินหน้าสร้างทีมยุคใหม่แบบสุดคลั่งล่าสุดตกเป็นข่าวเตรียมทุบคลังสโมสรยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ราวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเพื่อกระชากตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคยอดดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เข้ามาเป็นหัวหอกคนใหม่โดยมีเป้าหมายสร้างคู่หูแดนหน้าในฝันร่วมกับฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะที่ทีมกำลังไล่ล่าตัวอยู่เช่นกัน ฟิชเจตนะครับสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนระบุว่าอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าต้องการดาวยิงทีมชาติสวีเดนในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มาเป็นตัวจบสกอร์คนสำคัญหลังจากที่ดาร์วินนูเยสทำผลงานได้น่าผิดหวังโดยยิงไปเพียงเจ็ดประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอิซัคถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันหลังระเบิดฟอร์มยิงไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูในทุกรายการเมื่อซีซั่นก่อนและเป็นกำลังสำคัญพานิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราคัพและตีตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จจนไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลยังต้องออกปากชมว่าเป็นผู้เล่นระดับโลก แม้ว่าสาลิกาดงจะไม่มีความต้องการที่จะปล่อยเพชรเม็ดงามที่สุดของทีมออกจากรังและกำลังพยายามเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ข้อเสนอจากทีมระดับโลกอย่างลิเวอร์พูลที่มีการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกย่อมเป็นสิ่งที่ยากที่จะปฏิเสธสำหรับนักเตะที่ต้องการยกระดับอาชีพของตนเอง อย่างไรก็ตามคำถามที่ใหญ่ที่สุดคือสถานะทางด้านการเงินของลิเวอร์พูลการคว้าฟลอเรนเวียตคาดว่าจะต้องใช้เงินเป็นสถิติสโมสรอยู่แล้วแฟนบอลเดอะค็อปจึงต้องลุ้นกันอย่างหนักว่าสโมสรจะมีงบประมาณเพียงพอที่จะปิดดีลสองอภิมหาดีลที่มีมูลค่ารวมกันกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ภายในตลาดการนักเตะซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่ รายงานนี้มาจากคอร์ดออฟไซด์นะฮะ ให้แฟนๆโอ้โหลองจินตนาการนะครับนี่คือกองหน้าที่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะครับเอามาเล่นร่วมกับซาร่าเวียตอิซักในแดนหน้านะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับโอ้โหพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในฤดูกาลหน้าไม่ต้องบอกเลยนะครับอยู่ไม่ไกลแค่เอื้อมเลยนะฮะรับรองนะครับว่าหวานเจี๊ยบ ด่วนลาก่อนผมไม่ขอเสียเวลาฮาวิเอเลียตส่งสัญญาณเตือนลิเวอร์พูลลั่นพร้อมถกอนาคตหากยังเป็นแค่ super sub รายงานข่าวด่วนเลยนะฮะโอ้โหไม่อยากเสียเวลาแล้วฮาวิเอเลียตเปรยพร้อมลาลิเวอร์พูลหากไม่มีอนาคต ก้าวเดินต่อไปฮาวิเอเลียตนะครับมิดฟิลด์ร่างเล็กของลิเวอร์พูลพร้อมก้าวเดินต่อไปหากจำเป็นต้องย้ายทีมแม้รักหงแดงสุดหัวใจแต่ไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆเนื่องจากอาชีพการเป็นนักเตะนั้นมันสั้นนักฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลให้เหตุผลว่าทำไมตนถึงกำลังพิจารณาเรื่องการย้ายทีมหลังเขาคงไม่ได้เป็นตัวหลักของทัพหงแดงในฤดูกาลหน้าดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับได้ลงเล่นถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นาทีในช่วงฤดูกาลสุดท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปกุมมะเหงียนแต่เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตนักเตะได้ลงเล่นเพียงแค่ แปดร้อยยี่สิบหก นาทีเท่านั้น ช่วงที่ผ่านมาเอเลียตก็ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาตลอดแม้นักเตะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการอยู่กับหงแดงซึ่งเป็นทีมที่เชียร์มาตั้งแต่วัยเยาว์แต่เมื่อรู้อนาคตกับทีมรักคงไม่มีอีกแล้วการย้ายไปเล่นกับทีมอื่นก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เอเลียตกล่าวว่าผมไม่อยากเสียเวลาหลายปีในอาชีพไปเปล่าๆเพราะอาชีพนี้มันสั้นนักคุณไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นสถานการณ์ที่ผมต้องไต่ตองให้รอบคอบผมต้องพิจารณาว่าผมพอใจกับสิ่งที่ผมทำอยู่หรือไม่และมันสามารถพัฒนาตัวเองในฐานะนักเตะได้มากแค่ไหนผมก็แค่อยากพัฒนาอย่างต่อเนื่องและทำให้ตัวเองอยู่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หากจะต้องไปที่อื่นผมจำเป็นต้องตัดสินใจแล้วรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเรื่องยากลำบากมากไม่มีอะไรที่ทำให้ผมอยากย้ายออกไปผมรักสโมสรนี้ผมรักแฟนบอลและทีมผมตามเชียร์พวกเขามาตลอดแต่ก็อย่างที่ผมบอกเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในอาชีพของผมและผมจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องนี้เอเลียตกล่าวทิ้งท้าย ด่วน เอ ไอ ฟันธงลิเวอร์พูลชิวแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีหากได้เวียตเคอร์เกตเสริมทัพ เอ ไอ ทำนาย เอ ไอ นะครับได้ทำนายผลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หากลิเวอร์พูลดึงฟลอเรียนเวียตและมิลอสเคอร์เกตเข้าเทียมโดยจะพาทีมผงาดคว้าแชมป์เหนือแมนซิตี้และอาร์เซนอลแบบสุดมันด้านแมนยูหยุดแค่ที่เจ็ดนะฮะ เอ ไอ ให้คำตอบลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าแน่ถ้าหากได้ฟลอเรียนเวียตและมิลอสเคอร์เกตมาร่วมทีมส่วนแมนซิตี้ได้รองแชมป์ขณะที่แมนยูจบอันดับที่เจ็ด เอ ไอ นะครับหรือว่าปัญญาประดิษฐ์ทำนายผลออกมาว่าลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหากคว้าตัวฟลอเรนเวียตและมิลอสเคอร์เกตเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์หลังได้เจมี่ฟิมปงมาเสริมทัพไปก่อนหน้านั้นแล้ว เอ ไอ วิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ส่วนแมนซิตี้ได้รองแชมป์ขณะที่อาร์เซนอลได้ที่สาม โดยอันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หากลิเวอร์พูลคว้าเวียตและเคอร์เกตจากการทำนายของ เอ ไอ มีดังนี้ แชมป์ลิเวอร์พูลรองแชมป์แมนซิตี้อันดับที่สามอาร์เซนอลอันดับที่สี่เชลซีอันดับที่ห้านิวคาสเซิลอันดับที่หกสเปอร์อันดับที่เจ็ดแมนยูอันดับที่แปดเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่เก้าบอร์นมัธอันดับที่สิบแอสตันวิลล่าอันดับที่สิบเอ็ดไบรตันอันดับที่สิบสองเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่สิบสามเอเวอร์ตันอันดับที่สิบสี่ฟูลแลมอันดับที่สิบห้าเวสต์แฮมอันดับที่สิบหกวูล์ฟแฮมป์ตันอันดับที่สิบเจ็ดคริสตัลพาเลซอันดับที่สิบแปดเบอร์ลี่อันดับที่สิบเก้าลีดอันดับที่ยี่สิบซันเดอร์แลนด์ สวนกระแสเวียดโดนสื่อเยอรมันถล่มยับหลังแพ้ฝรั่งเศสแต่หงแดงไม่สนจ่อยื่นหนึ่งร้อยสิบแปดล้านปอนด์เพื่อปิดดีล โดนสื่อบ้านเกิดสับเละฟลอเรนเวียตนะครับถูกบิลสื่อชื่อดังของเยอรมนีวิจารณ์หนักให้คะแนนแค่สี่คะแนนจากคะแนนเต็มสิบชี้ขาดความเป็นผู้นำหลังเยอรมนีพ่ายฝรั่งเศส สองศูนย์ ในศึกเนชั่นลีกรอบชิงอันดับที่สามนะฮะ แม้จะถูกยกให้เป็นเป้าหมายการเสริมทัพอันดับที่หนึ่งของลิเวอร์พูลโดยค่าตัวที่อาจทำลายสถิติสโมสร แต่ฟลอเรนเวียตเพลย์เมคเกอร์อัจฉริยะในวัย ยี่สิบสอง ปีก็หนีไม่พ้นการตกเป็นเป้าวิจารณ์อย่างหนักจากบิลสื่อยักษ์ใหญ่ในบ้านเกิดเยอรมันหลังทัพอินซิเล็กเยอรมนีพ่ายกับฝรั่งเศส สองศูนย์ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงอันดับที่สามเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บิลนะครับได้คะแนนความสามารถของเวียตในเกมนี้เพียงแค่สี่คะแนนจากคะแนนเต็มสิบพร้อมระบุด้วยว่าฟอร์มการเล่นของเขาไม่ใช่พ่อมดไม่ใช่ผู้นำที่เคยแสดงให้เห็นกับเลเวอร์คูเซ่นอย่างไรก็ตามนะครับคำตัดสินดังกล่าวอาจดูรุนแรงเกินไปเมื่อพิจารณาจากสถิติระบุว่าเวียตสร้างโอกาสสำคัญกับเพื่อนร่วมทีมได้ถึงสี่ครั้งซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนใดในสนามและมีจังหวะยิงชนเสาอย่างน่าเสียดาย ตอนนั้นยูเลียนนาเกลสมันกุนซือทีมชาติเยอรมนีได้ออกมาปกป้องลูกทีมโดยยืนว่าทีมสร้างโอกาสได้มากมายแต่ปัญหาอยู่ที่ความเฉียบคมในการจบสกอร์เองไม่ใช่การสร้างสรรค์เกมสวนทางกับเสียงวิจารณ์ลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าเวียตมาร่วมทีมแอนฟิลด์ให้ได้โดยเมลสปอร์ตรายงานมาว่าหงแดงกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายที่มีมูลค่าราวหนึ่งร้อยสิบแปดล้านปอนด์ให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพิจารณาหลังจากที่ข้อเสนอครั้งก่อนหน้ามูลค่าหนึ่งร้อยสิบสามล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปโดยเชื่อว่าเวียตเองก็มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะย้ายมาอย่างลิเวอร์พูลหลังบอกปัดทั้งแมนซิตี้และไบเอิร์นมิวนิกไปแล้ว ขณะเดียวกันนะครับการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นของลิเวอร์พูลก็ยังคงดำเนินไปอย่างคึกคักโดยริชาร์ดฮิลผู้จัดการกีฬาสโมสรกำลังเร่งเจรจาเพื่อปิดดีลมิลอสเคอร์เกตเบ็กซ้ายของบอร์นมัธซึ่งมีค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้เสร็จสิ้นภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังจากปิดดีลใหญ่ทั้งเวียตและเคอร์เกตได้แล้วคาดว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเริ่มดำเนินการปล่อยผู้เล่นเพื่อปรับสมดุลบัญชีโดยมีชื่อของเฟเดริโก คิซ่า ดาวิน นูนเยส ฮาวิเลียตและกอตตาร์ซัมกัสอยู่ในข่ายที่จะถูกขายออกไปแฟนบอลเดอะคอปต้องติดตามสถานการณ์ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างใกล้ชิดนะฮะ ยังคงเป็นสโมสรการค้าฟันเกาสับแหลกแมนยูชี้ปรัชญาซื้อขายสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ ฟันเกาวิจารณ์เดือด อดีตกุนซือจอมปรัชญาจวกแมนยูยังเป็นสโมสรเชิงพาณิชย์ไม่ใช่สโมสรฟุตบอลหลุยส์ฟานเกานะครับอดีตผู้จัดการทีมจอมปรัชญาของแมนยูก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กลยุทธ์การบริหารและเสริมทัพของสโมสรเก่าอย่างรุนแรงโดยชี้ว่าแนวทางการบริหารยังคงเป็นสโมสรเชิงพาณิชย์ไม่ใช่สโมสรฟุตบอลพร้อมทั้งยกคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลเป็นโมเดลที่ควรศึกษาควรเลียนแบบ หลังผลงานทั้งสองทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาสวนทางกันราวฟ้ากับเหว ขณะที่ปีศาจแดงต้องเผชิญกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะครับจบเพียงอันดับที่สิบห้าในศึกพรีเมียร์ลีกและพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกภายใต้การคุมทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของรูเบน อโมริมแต่ในทางกลับกันลิเวอร์พูลภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตกลับพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก ในการให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports นะครับฟานเกาในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งเคยคุมทีมไปแสดงในระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก ได้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่เขาเชื่อว่าเป็นต้นตอของความล้มเหลว มันเป็นเรื่องยากเสมอเมื่อผู้จัดการทีมไม่ได้ตัดสินใจว่านักเตะคนไหนควรจะเข้ามากุนซือดัตกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ผมคิดว่านี่คือแนวทางที่ควรจะเป็น ผู้จัดการทีมคนเป็นคนเลือกนักเตะ จากนั้นคุณก็สามารถไล่ผู้จัดการทีมออกได้ถ้าเขาไม่มีผลงาน แต่เมื่อคนอื่นซื้อนักเตะคุณก็จะมีปัญหา ฟานเกาได้ยกตัวอย่างโมเดลของลิเวอร์พูลขึ้นมาเปรียบเทียบอย่างชัดเจน คุณจำเป็นต้องมีความรู้ของผู้จัดการทีม เพราะเขาต้องฝึกสอนนักเตะ มันควรจะเป็นแบบนั้นเสมอ อาร์เนอร์สล็อตคือคนที่บอกผู้อำนวยการด้านเทคนิคว่าเขาต้องการซื้อนักเตะคนนี้ให้ความสนใจเรื่องนี้ แม้ในความเป็นจริงลิเวอร์พูลจะมีทีมงานด้านข้อมูลที่แข็งแกร่ง แต่คำวิจารณ์ของฟานเกาก็ตอกย้ำถึงภาพลักษณ์ของความสำเร็จของหงส์แดงที่กำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างดุดันเพื่อป้องกันแชมป์แต่ตรงกันข้ามกับแมนยูที่แม้จะเริ่มขยับตัวในตลาดการซื้อขายนักเตะพึ่งคว้าตัวมาตุกุนย่าและมีข่าวกับไบรอันเอมิโมแต่ก็ยังถูกตั้งคำถามถึงทิศทางและปรัชญาในการสร้างทีมอยู่เสมอคำวิจารณ์ของฟานเกาในครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำถึงความท้าทายครั้งใหญ่ที่รูเบนอมริมและบอร์ดบริหารของปีศาจแดงต้องเผชิญในการสร้างทีมเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง เด็กมันแรง อาร์มินปีซี่ลั่นอยากโชว์ของพิสูจน์ลิเวอร์พูลเลือกคนถูกต้อง พลังใจมาเต็ม ฮามินปีซี่นะครับโกอนาคตการของลิเวอร์พูลลั่นตนเต็มไปด้วยแรงกระตุ้นที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับเดอะเรดหลังได้เห็นการทำงานของสโมสรที่น่าเหลือเชื่อเต็มไปด้วยข้อมูลและรายละเอียดทุกระเบียบนิ้ว อามินปีซี่นะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวฮังการีออกโรงเปิดใจว่าตนอยากแสดงให้ลิเวอร์พูลได้เห็นว่าเลือกนักเตะไม่ผิดหลังเพิ่งย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงอย่างเป็นการเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา ณตะวันในวัย ยี่สิบ ปีย้ายจากปุสกัสอาคาเดเมียมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ประมาณ หกสิบหก ล้านบาทหลังสร้างผลงานน่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการช่วยตุดกัดคว้าอันดับที่สองในลีกสูงสุดฮังการีโดยลงเฝ้าเสาให้กับทีมถึง สามสิบ เกม ปีซี่นะครับซึ่งลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติฮังการีรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้ว ห้า เกมยอมรับว่าตนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและแรงกระตุ้นที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าลิเวอร์พูลเลือกคนไม่ผิดในการดึงตัวเขามาร่วมทัพแน่นอนว่ามันรู้สึกดีมากๆแม้ว่าตอนแรกที่ผมได้ยินเรื่องความเป็นไปได้ในการแสดงความสนใจหรือเรื่องที่พวกเขากำลังจับตามองผมอยู่ จากนั้นเมื่อสถานการณ์ต่างๆพัฒนาขึ้นแล้วเริ่มชัดเจนว่าอาจมีบางอย่างที่จริงจังผมค่อนข้างช็อกและนึกขึ้นได้ว่าผมทำงานหนักมากแค่ไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่เป็นสิ่งที่พวกเขาเห็นในแผนงานระยะยาวที่พวกเขาร่างเตรียมเอาไว้เพื่อผม มันเป็นเรื่องยากที่จะพูดเรื่องนี้เพียงแค่ประโยคเดียวเพราะมีหลายเกมที่นำมาวิเคราะห์ในแนวทางที่แตกต่างกันลิเวอร์พูลมีข้อมูลเกือบทุกอย่างซึ่งพวกเขาได้สรุปโครงร่างเอาไว้แล้วในช่วงระหว่างการเจรจามันน่าทึ่งมากที่พวกเขาใส่ใจทุกรายละเอียดมากขนาดนี้ แน่นอนว่ามันทำให้ผมเต็มไปด้วยแรงกระตุ้นที่อยากจะย้ายมาที่สโมสรแบบนี้ซึ่งเป็นทีมที่มีความพร้อมเรื่องข้อมูลการตัดสินใจเลือกผมและพวกเขาอยากพัฒนาผมนั่นเป็นเป้าหมายของผมและผมอยากแสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าพวกเขาเลือกคนที่ถูกต้องแล้วสำหรับงานนี้ปีซี่กล่าว สยองสองท่อนแม็กอลิสเตอร์ยังเคืองทาคอฟสกี้เสียบจนเกือบขาหัก ยังเคืองไม่หายอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลยังเคืองไม่หายจังหวะที่เจมส์ทาคอฟสกี้พุ่งเสียบหนักในเกมเมอร์ซี่ไซส์ดาร์บี้แมตช์ชี้การกระทำดังกล่าวราวกับจงใจทำให้ขาของตนหัก แต่เดชบุญนะครับที่รอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกองกลางเชิงสูงของลิเวอร์พูลยอมรับจังหวะที่โดนเจมส์ทาคอฟสกี้กองหลังพันโหดของเอเวอร์ตันพุ่งเสียบมีสิทธิ์ขาหักสองท่อนในเกมเมอร์ซี่ไซส์ดาร์บี้แมตช์ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า จังหวะสุดสยองดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงต้นเกมเมื่อทาคอฟสกี้พุ่งเสียบเปิดปุ่มสตั๊ดใส่แม็กอลิสเตอร์เต็มหน้าแข้งแต่กรรมการแจกแค่ใบเหลืองเท่านั้นทั้งทั้งที่องค์กรผู้ตัดสินอาชีพอังกฤษ พี จี เอ็ม โอ แอล ยอมรับว่าจังหวะดังกล่าวสมควรเป็นใบแดงเท่านั้น แม็กอลิสเตอร์นะครับซึ่งได้รับคำขอโทษจากทาคอฟสกี้แล้วเปิดใจว่าตนแทบไม่อยากเชื่อกับการตัดสินใจของกรรมการแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งใจเพราะโชคดีที่ไม่รับบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นขาหัก สตาร์แชมป์โลกในวัย ยี่สิบหก ปีกล่าวว่าจังหวะนั้นอาจทำให้ผมขาหักสองท่อนได้เลยแต่พวกเขาผู้ตัดสินไม่ไล่เขาทาคอฟสกี้ออกซึ่งน่าเหลือเชื่อมากๆถ้าจังหวะนั้นเท้าของผมเหยียบอยู่บนพื้นมันอาจทำให้ผมขาหักสองท่อนได้เลยตอนนั้นผมรู้สึกว่าเป็นการเข้าเสียบที่รุนแรงเกินไปแต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกมากๆก็คือใบหน้าของเขาในตอนนั้นที่พุ่งเข้าเสียบผมผมไม่อยากจะพูดเลยว่าเขาพยายามที่จะหักขาผมแต่ผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่วิถีที่เขาพุ่งเสียบมันเข้าด้านข้างไม่ใช่ตรงหน้าแข้งแม็กอลิสเตอร์กล่าว ก็ดูจากภาพช้านะครับเสียบน่าเกลียดจริงๆนะฮะโอ้โหเล่นสกปรกเหลือเกินในเกมนั้นนะฮะดีนะไม่หักสองท่อนถ้าหักสองท่อนเนี่ยจบเลยนะครับชีวิตการค้าแข้งแม็กอลิสเตอร์รอดมาได้นะครับส่วนกรรมการก็ตัดสินขี่กากโพดขี่ง่ายโพดบักกรรมการนี่หลายเถื่อละครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ